โรคหวัดเป็นหนึ่งในโรคที่คนเราป่วยบ่อยมากที่สุด โดยสิ่งที่เป็นอาการของโรคนี้ที่เด่นชัดก็คือ น้ำมูกไหล ไอ จาม เจ็บคอ และหายใจลำบาก รอบรู้สร้างสุขวันนี้ขอนำเสนอพืชผักและสมุนไพรใกล้ตัว ที่มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดอาการไอ การระคายคอจากเสมหะมาฝากกันค่ะ ต้นหอม นอกจากจะช่วยลดกลิ่นคาวในอาหารแล้ว หากนำต้นหอมสดมาล้างน้ำให้สะอาด กินร่วมกับอาหารทุกมื้อ มื้อละ สองถึงสาม ต้น หรือต้มจนเดือด สูดไอระเหย จะช่วยให้หายหวัดได้เร็วขึ้นค่ะ ขิง เป็นสมุนไพรที่รสหวานและเผ็ดร้อน กลิ่นหอมแหลมของขิงมีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหย และสารธรรมชาติอีกหลายชนิด ที่มีฤทธิ์เป็นยา สำหรับคนที่มีอาการไอ นำขิงมาฝนกับน้ำมะนาว แล้วผสมเกลือนิดหน่อย เพื่อใช้กวาดคอ จะช่วยรักษาอาการไอและเสมหะ กระเทียมมีคุณสมบัติเป็นยาขับเสมหะ มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสหวัดและไข้หวัดใหญ่ และยังมีผลต่อเชื้อร้ายในทางเดินหายใจ จึงช่วยลดอาการไอ หากรับประทานกระเทียมสดๆได้จะดีมาก เพราะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดค่ะ เพกา ส่วนที่นำมาใช้คือเมล็ด ซึ่งเมล็ดเพกานี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของน้ำจับเลี้ยง ที่คนจีนใช้ดื่มแก้ร้อนใน มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ ขับเสมหะ โดยใช้เมล็ดประมาณ หนึ่งกำมือ หนักประมาณ สาม กรัม ใส่น้ำประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร ต้มไฟอ่อนๆ พอเดือดเคี่ยวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ดื่มวันละ สาม ครั้งค่ะ นอกจากพืชผักสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว การที่เราหมั่นรักษาสุขภาพ ออกกำลังกายเป็นประจำ และรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ดื่มน้ำอุ่นๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานที่ช่วยให้หายจากโรคหวัดได้เร็วขึ้นนะคะ